สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋าครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาสรุปนะครับผมโมเมนต์สุดน่ารักสุดประทับใจแห่งปีตลอดปี 2024 นี้นะครับผมวันนี้ก็ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมนะครับได้ดูกันแล้วนะฮะหรือว่าใครที่มีคลิปที่ประทับใจนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับปีนี้ก็ได้ไปบุกฟาร์มแมวนะครับหลายฟาร์มเลยนะครับแล้วก็ได้ไปเห็นน้องแมวหลายสายพันธุ์เห็นความน่ารักของน้องแมวเยอะขึ้นมากๆครับแล้วก็ได้ไปเห็นน้องแมวระดับแชมป์โลกด้วยเบื้องลึกเบื้องหลังในการปั้นน้องแมวแล้วก็ส่งน้องแมวประกวดด้วยนะครับผมรวมไปถึงน้องแมวเซเลบดังๆด้วย สายอินฟู ซึ่งตอนนี้ก็ยังโด่งดังในโซเชียลมีเดียอยู่นะครับไม่รู้ว่ายอดฟอลตอนนี้น่าจะทะลุไปแล้วไปที่บ้านแรกเลยครับผมบ้านครอบครัวไข่หวานนะครับเป็นแมวที่ดังมากๆแล้วก็มีผู้ติดตามเนี่ยมากกว่า5ล้านคนนะครับตอนนี้คิดว่าน่าจะเท่าไหร่กี่ล้านแล้วตอนนี้6ล้านแล้วไหมต่อไปเจอคุณพลอยแล้วคุณเต้นนะครับคุณแม่ นะครับแฟนคลับเยอะมากๆเลยนะฮะก็ได้มาเห็นความน่ารักของน้องแมวทั้งไข่ขาวไข่หำไข่ดำตับเป็ดไอ้ดำตับเป็ดความซนความมึนความเป็นเอกลักษณ์ของแมวเซเลบนะครับจนตอนนี้เนี่ยผมได้ข่าวมาว่ามีแมวมาเพิ่มอีกเยอะเลยตั้งแต่ผมไปบุกบ้านบรรยากาศตอนนั้นจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
เราก็ลงไปถ่ายรีวิวปกตินี่แหละข้างสระน้ำ
อ่า
แล้วอยู่ดีก็มีอีแมวสีขาวนี่แหละวิ่งมาอ้อนที่ขาแล้วก็อยู่ดีก็มาล้มนอนข้างๆพลอยก็แบบว่าชอบก็แบบลองเล่นกับเขาแต่ก็ไม่กล้าเล่นเท่าไหร่เพราะว่าพลอยไม่ค่อยคุกคีกับแมวเท่าไหร่ใช่พลอยกลัวแมวเหมือนกันช่วงแรก
อ่า กับแมวตัวอื่น นะ ครับ
ก็แบบค่อยๆแตะแต่เขาก็ไม่ทำอะไรเขาก็หงายท้องอ้อนอะไรเงี้ยเหมือนเขาน่าจะหิวข้าวหรือเปล่าพลอยก็ไม่รู้พลอยก็บอกว่าเดี๋ยวรอตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวถ่ายงานเสร็จจะไปซื้อเฟียกมาให้
อืม อ่า
ให้รอตรงนี้นะประมาณ2 ชั่วโมงเลยนะหลังจากนั้น
สองโอ้นานนะ
ก็ยังเจอเขานั่งอยู่ที่เดิมนั่งอยู่ตรงบันไดก็เลยเริ่มให้เขากินอาหารเขาก็แบบอ้อนแล้วพอเราขึ้นห้องไปปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันถูกชะตากับแมวตัวนี้จังเลย
อืม อ่า
ทำไมแบบว่ามันฟังรู้เรื่องวะอะไรเงี้ย
อ่า
อยู่ดีก็คิดถึงพลอยก็มานั่งชะเง้อหน้ามองตรงหน้าต่างก็แบบว่าเขายังอยู่ไหมอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เดินสะอวดสะองอยู่ข้างล่าง
อ่าเดินโชว์ตัวอยู่อ่า
ก็เห็น นั่นแหละเดินโชว์ตัวทีนี้ก็แบบว่าก็ยังอยู่นี่หว่าก็เลยแบบว่าลงไปเล่นด้วยหน่อยดีกว่าแล้วก็ถือโทรศัพท์ไปถ่าย
อ่า
นั่นแหละก็จะเป็นคลิปแรกที่แบบไปเจอแมวสีขาวอะไรเงี้ยพี่พลอยเจอแมว
น้องคนไหน
หลานวิ่งมาแบบเจอแมวแล้วก็เอามาให้ดู
หลานเลย ครับ ครับ
เอ้าตายแล้วอยู่ตัวเดียวเราก็เลยแบบว่าลองแบบลูบๆจับๆดูแล้วก็แบบคือกลิ่นมันโชยเลยอ่ะกลิ่นมันแบบเปรี้ยว
อ่าเปรี้ยวมาเลยอ่า
สงสัยแบบกลิ่นมันจะแบบถูกใจเราก็เลยรับเลี้ยง
เอาน้ำหวานก็ไปเก็บมาเหมือนกัน
น้องหาไว้เก็บมาเหมือนกันเป็นแมวตัวแรก
อย่าบอกนะว่าสองตัวนี้
ก็เก็บมาหมดเลย
ดำ .com กับบักหำก็เก็บเหมือนกัน
เก็บมาหมดเลยเก็บมาทุกตัวเก็บมาเลี้ยงทุกตัวไม่ได้ซื้อ
อ่าเหมือนโชคชะตาไม่อยากจะซื้อมาเลี้ยงอยู่แล้วหรือว่าเคยคิดความคิดว่าอยากจะซื้อไหม
ไม่มีตอนแรกไม่ชอบแมวเลยตอนเลี้ยงน้องหวานก็ไม่ชอบแมว
อ้าว
รักหมามากๆไม่เหมือนกันเลย
อืมซึ่งหมากับแมวนิสัย คนละขั้วเลยนะครับแล้วไปเจอน้ำหวานแล้วทำไมถึงเอามาเลี้ยงครับ
<laughs> เป็นคนขี้สงสารมั้งแบบว่าเราเลี้ยงหมาอยู่แต่ก่อนจะเลี้ยงหมาเราก็แบบมีแบบเลี้ยงแมวจรบ้างแต่ว่าไม่ได้ให้เข้าบ้านอะ
อ๋อ อ่ะให้อาหารเฉยๆ
ให้อาหารข้างนอกอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยรู้สึกสงสารเพราะว่าประวัติเขาคือโดนเอามาทิ้งที่กองขยะ
ครับ อ่า
ตัวเดียว
อ่า
คือจริงๆอ่ะพี่น้องเขาอ่ะมีกันอยู่ประมาณ2 หรือ 4 ตัวนี่แหละ
ครับ
แล้วตัวเจ้าของร้านส้มตำแถวบ้านอ่ะแมวไปคลอดที่ร้านเขาไงเขาก็เอามาทิ้งตรงกองขยะเปียกอ่ะ
แล้วเราไปทำอะไรตรงกองขยะเปียก
ไม่อีก3 ตัวคือแม่
<laughs> ตกใจโอเค
ไม่อีก3 ตัวแม่เขาฆ่าไปแล้วแต่เหลืออีตัวเนี้ยแม่ไม่ได้เอาไปเราไม่ได้ไปทำอะไรที่กองขยะเปียกนะไม่ได้ไปหาอะไรกินเรา
ครับ ไป <laughs> มันยังไม่ได้ว่าอะไรเลย บุญคุณที่เราทำมาคือ
ไม่มีบุญคุณอะไรต่อกัน
แล้วตอนนี้น้ำหวานเนี่ยยังเข้ามาเล่นกับเราอยู่ไหม
ก็เล่นเล่นเล่นเวลาผัวเขาไม่อยู่
เขาไม่อยู่ อ๋อ
คือถ้าเราอยู่กับเขาสองคนอ่ะเขาก็จะแบบมาอ้อนบ้างอะไรบ้างเงี้ยเราก็จะแอบถ่ายรูปลงเพจ
อ่า อ่า อ่าอ่า
<laughs> ขิง
ขิงอ่าขิง
มันก็รักฉันเหมือนกันนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่พอผัวเปิดประตูเข้ามากระโดดไปหาผัวแล้ว
แล้วเราเรียกไม่มาไม่มาแล้วไม่สนใจเลย
ไม่ สนใจไม่หูแบบไม่มีหู
ก็คือแบบกระดิกแหละแต่ว่าปิดหูไว้ปิดหูไว้
คลิปที่ 2 แมวแร็กดอร์เอ้ยนี่แมวหรือว่าตุ๊กตาผ้านะครับนี่ก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่แบบเห็นแล้วต้องใจละลายเลยนะฮะคือเขาดูแลดีมากนะครับแล้วก็มีเยอะมากแล้วก็นิสัยที่น่ารักของแร็กดอร์ก็คือว่าขี้อ้อนนะครับแล้วก็ให้อุ้มทุกตัวเลยแล้วก็พออุ้มขึ้นมาก็จะตัวอ่อนตัวอ่อนเหมือนตุ๊กตาอะไรเงี้ยครับจับไปทางไหนก็ไปนะครับขนนุ่มๆนะครับแล้วก็หน้าตาคือแบบน่ารักอะหน้าเหมือนตุ๊กตาเลยนะฮะเรียกได้ว่าโดนตกกันเลยทีเดียวครับผมไปดูกันเลย
ถามได้ไหมครับตัวนั้นน่ะราคาที่เอามาเท่าไหร่
ก็แพงอยู่เนาะ
เขา มาก็
7 ปีแพงแพงแพงค่อนข้างมาก
แพงไง ก็คือ7 ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
หลายแสนแน่นอน
ค่ะ
บางคนยังไม่เคยรู้จัก Ragdoll อาจจะแบบมีเห็นหน้าแบนบ้างหน้าจมูกพุ่งๆบ้างแต่จริงๆแล้ว original ของเขาเนี่ยหน้าเป็นยังไงนะครับ
สีมีสีอะไรบ้างนะ
สี
สีเข้มสุดจะเป็น seal แล้วไล่อ่อนลงมาเรื่อยๆ ก็จะมีหลายสี มีครีม
ครับ
มี lilac มี red มีช็อกโกแลตนะคะ
อ่า ครับ
มี blue แต่ฟาร์มที่ฟาร์มเรามีแค่สองสีนะคะ เรามีแค่สีเข้มเรียกว่า seal
Seal
แล้วก็สีที่ออกเทาๆ อมฟ้าๆเรียกว่า blue
blue
สีอื่นๆย่าไม่มีนะคะ ไม่มีช็อกโกแลต ไม่มี red ไม่มี lilac ถ้าพูดถึง
อ่า
pattern ถ้าจมูกสีชมพูนะคะและมีเครื่องหมายตัว
ครับ
V กลับหัวบนหน้า เราจะเรียกว่าเป็น pattern ที่เรียกว่า bicolor ถ้ามีจมูกสีเข้ม มีถุงเท้าเล็กๆ อย่างเงี้ยเราเรียกว่าเป็น mitted พอเราเวลาเราเรียกเห็นไหมเทียบเห็นความต่างนะคะที่อยู่บนตักคุณเต๋าที่ด้วยนิสัยเขาเองนะคะว่าทำให้กลายเป็นแมวซึ่งเหมือนเขาเรียกว่าเลี้ยงง่าย
ครับอืม
อย่างหนึ่งก็คือเขาติดคนจะเหมือนเวลาแบบเราเรียกชื่อแล้วเขาเดินมาหาเราได้
ครับ
จะเป็นความน่ารักของ Ragdoll
โอ้ ดูดิดูดิ โอ
แล้วเขาไม่ห่วง้ตัว
ดูดิจกพุงได้เลยอ่ะ
เขาชอบ จกพุงได้
นี่ว่าจกพุงจกพุงจกพุงคุณพ่อหมีขวัญ
อันนี้ก็จกได้นะคะ ที่อยู่บนตักคุณลองถ่ายดู
ตัวละลายหมดแล้วฮะ
ตัวละลายหมดแล้ว
ตัวละลายตามขาหมด
ถ่ายเท้าเท้าเบิ้ลเบิ้ลเห็นไหมคะว่าเขายุ่ยย้วยเหลวๆอะ
เขาจะยุ่ยๆเหลวๆนะเขาแบบชอบนะให้ดูชัดๆขนฟูมาก นี่คือพ่อพันธุ์ตัวแรกของฟาร์มนี้
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
ผมลองจะลองคิดนะ
ปุ๊บ
Seal bicolor Ragdoll
เก่งมากค่ะ
ปัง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 นี่ครับ เราจะมาเจอกับน้องแมวแรกเกิดกันนะฮะ เราก็ต้องป้องกันให้น้องหน่อยนะครับ พี่เต๋าจะไม่เข้าไปนะครับ เพราะว่าจะอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวจะเข้าไปแรกเกิดจะอยู่ชั้น 3 ค่ะ แล้วพอวัคซีนเข็มแรกถึงจะลงมาโชว์รูมนะคะ
อ๋อต่างกันยังไงเอ่ยจมูกครับ จมูกสีเข้มกับจมูกสีชมพู Blue Bitted แล้วก็ Blue Bicolor นะครับ ที่นี่ก็จะมีชั้นหนึ่งก็จะเป็นโชว์รูม
ค่ะชั้น 2 จะเป็นห้องอาหารของแมว
โชว์น้อง ชั้น3 แล้วครับ
ชั้น 3 จะเป็นห้องแม่และเด็กที่เวลาท้องแล้วก็แรกคลอดที่คุณหมอดูแลอยู่ชั้น
ครับชั้น 4 ห้องปั้ม
ห้องปั๊ม ก็คือคุณ คิงกับควีนที่จะเบรกก็จะขึ้นมาอยู่บนชั้น 4
ห้องปั้ม โอ้โห ดูฮะดู กินเองอะกินเองอะ ไม่ใช่ของแมวใช่ไหม
คลิปที่ 3 ครับผมแมวขาสั้นขนหยิกแลมคิน น้องนี่คือตัวเล็กขาสั้นขนหยิกๆอะไรเงี้ยครับน่ารักมากนิสัยก็ขี้อ้อนด้วยแมวสายพันธุ์นี้นะครับเชื่อว่าหลายๆคนนะครับยังไม่ค่อยคุ้นชินกันเท่าไหร่เพราะว่ากว่าจะ breed Lambkin ได้นะครับเขาใช้เวลา3ปีเลยไม่ใช่3 สิ 4 ปีเลยนะครับได้มากี่ตัวรู้ไหมฮะได้มาแค่3ตัวเท่านั้นเอง
พอหลังจากนั้นเนี่ยพอเริ่มมี Munchkin เยอะๆละ
ครับ
เราก็มีอยากความเป็น unique เนาะ
unique
ใช่
ศิลปินมัน
ศิลปินมาก
อยู่ในสายเลือด
ใช่ก็เลยคิดว่ามันมีแมวสายพันธุ์ที่มันเป็นขนหยิกซึ่งเราอยู่ในงานประกวดเราก็เห็นแบบเฮ้ยมันมีแมวสายพันธุ์นี้เราอยากนำเข้า
ครับ อ่า อ่า
ค่ะพี่แอดก็เลยเป็นนำเข้าสายพันธุ์
อ๋อ
Selkirk เข้ามา
Selkirk คือมาจาก
มันเป็นการ breed ระหว่างแมวขนหยิกกับ British หรือว่าเปอร์เซีย
อ๋อ breed กับ British ก่อนแล้วก็เปอร์เซีย
หรือได้ทั้งสองสายพันธุ์ใช่เพราะว่าเป็นสิ่งที่เขาอนุญาตโดยปกติแล้วแมวขนหยิกอ่ะเขาห้าม
หรือได้ทั้งสองสายพันธุ์
breed กับแมวขนหยิกด้วยกัน
อ่า
ใช่ก็เหมือนขาสั้นต้องผสมกับขายาวอันนี้เหมือนกันเลยเขาก็ให้เอาแมวขนหยิกเนี่ยผสมกับแมวขนตรง
ขายาว อ๋อ
ใช่ เวลาในคอกเนี่ยเขาไม่ได้ออกหยิกทั้งหมดนะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่ดวงเลย
แต่ดวงก็มันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่
หรือบางทีก็ไม่ได้เลยก็มี
ไม่ได้เลยก็มี
ขนหยิกได้ใจจังเลยอ่ะหยิกเหมือนผมเลย <laughs> เฮ้ยมาอีกตัวแล้ว อันนี้น่าจะผสม British หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
หน้าก็จะแตกต่างกันนะครับ
ใช่จะแตกต่างกันคนนี้ก็อันนี้ผสมกับเปอร์เซียนะก็จะบี้บี้หักหักหน่อย
เปอร์เซียก็จะหน้าเป็น อันนี้ก็จะ
ค่ะ จะใช่ก็น่าจะเป็น
British
British หน่อย
British นะครับ
ใช่ค่ะ
นี่หน้าเหมือน British เลยตาสีฟ้าด้วย
สีฟ้าพระองค์เขียวอะค่ะ
ขาสั้นดูสีสั้นเลยขนหยิกด้วยผมก็เคยเห็น
ใช่คนหยิก ได้เขาเป็นตัวที่สองยากมาก
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่คือการทำขาสั้นขนหยิกเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากเพราะว่าลูกออกมาส่วนใหญ่หยิกยาวตรงยาว
อ๋อขาจะยาว
แต่ไอ้สั้น <laughs> หยิกเนี่ยยากมาก
นี่ตัวที่สอง
ใช่แต่ที่สองของ4 ปีที่ทำมา
4 ปีมาครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ4 ปีมาครั้งหนึ่ง
โอ้โหเหมือนบอลโลกเลยลูกแต่น่ารักมากเลยอันนี้ผสมอะไรครับ
ใช่ <laughs> คนนี้ผสมเปอร์เซียเหมือนกันค่ะ
เอาเปอร์เซีย
พ่อเป็น Grand Inter Champ ของ WCF เหมือนกัน
พ่อก็แชมป์นะครับ
ใช่คุณแม่นำเข้ามาจากยูเครน
ขนหยิกสี
Black Golden
Black Golden
ใช่
และขาสั้นน่าจะขั้นสั้นกว่า
ขาสั้นด้วย
fluffy
ใช่น่าจะสั้นกว่า
สั้นกว่า
fluffy ค่ะ
วันนี้ก็หายากเพราะว่าสั้น
ใช่
สั้นกว่า
เนี่ยพี่ทำมาแบบ4 ปีมีอยู่แค่เนี้ย
สาธุ
คลิปที่ 4 ครับแมวไซบีเรียนนะครับแมวสำหรับคนที่แพ้ขนแมวอันนี้ก็แปลกมากผมไปถึงฟาร์มเขานะครับก็ไปคุยกับเจ้าของนะครับเขาบอกว่าเนี่ยคนที่แพ้ขนแมวเนี่ยพอลองมาเลี้ยงน้องแมวพันธุ์ไซบีเรียนเขากลับเลี้ยงได้แต่ว่าขนน้องเนี่ยไม่ใช่ขนสั้นนะขนยาวฟูแบบสวยมากอะแต่ว่าคนที่แพ้ขนแมวเลี้ยงได้ เจ๋งมาก
ที่บ้านเลยปัญหาหลักๆ คือแพ้ขนแมว
เอ้า
แล้วเราจะเลี้ยงยังไงล่ะแพ้ขนแมวใช่ไหมก็เลยนั่งเข้าที่
ใช่ครับครับ
Google มันมีไหมเขียนไปแบบบ้าๆเลยไม่รู้เราไม่รู้ว่ามันจะมีไหมแมวที่
เขียนไปว่าอะไรครับ
แมวสำหรับคนที่แพ้ขนแมว พอเข้าไปเจอมันมีแมวไซบีเรียนนี่หว่า
อ่า
ที่เราแบบไม่เคยได้ยินเลยแล้วพอกดเข้าไปดูรูปโอ้โหสวยด้วย
อ่า
สีเหมือนแล็กดอร์แล้วหน้าหูอะไรเงี้ยเหมือนเมนคูนแล้วผสมกันมาหรือเปล่าครับอันนี้
ครับ อ๋อไม่ครับจริงๆเป็น fact ที่หลายๆคนนะคิดว่ามันเป็นแบบนั้นความจริงแล้วไม่ใช่แมวไซบีเรียนเนี่ยคือถิ่นกำเนิดมาจากแถบไซบีเรียโดยตรงเลยเกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ไซบีเรียนี่มาจากประเทศ
รัสเซียครับผม
รัสเซีย
ใช่ใช่
อันนี้คือแมวป่า
แมวป่าครับผมใช่ของแท้ครับใช่ใช่
ของแท้เลยใช่ไหมครับโอ้โห จะเรียกว่าอะไรแมวไซบีเรียนเหรอ
ก็เรียก Siberian Cat เลยคือจริงๆชื่อเดิมเลยตั้งแต่แรกอะครับชื่อว่า
อ๋อ Siberian Cat ครับ
Siberian Forest Cat เพราะว่าเขามาจากป่าเนาะก็จะมีการเปลี่ยนชื่อมาสั้นๆเป็น
มีป่า
Siberian Cat สีหลักๆคือสีที่เป็นพวก Blue Point
บูพอยต์
Seal Point ต่างๆ Point ชัดๆที่เป็นเหมือนpoint color ที่เขาเรียกว่าเหมือนวิเชียนมาศจะบางในบางองค์กรมีชื่ออื่นเรียกว่า Neva Masquerade คำว่าสี Neva Masquerade ก็คือพวกที่เป็นสีแต้มเหมือนพวกวิเชียนมาศที่มีพวกหูเข้มกว่าหูหางเท้าขาอะไรเงี้ย
ที่9จุดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่มีแบบไม่เป็น point ด้วย
แล้วตาล่ะครับสีตาสีฟ้าอย่างเดียวหรือเปล่าเพราะเห็นตัวผู้สองตัวตาสีฟ้าหมดเลย
ตาเขาต้องเป็นสีฟ้าเท่านั้นถ้าเป็น Neva Masquerade ส่วนที่ไม่ได้เป็นในกลุ่มนี้เลยอ่ะมีตาอีกหลายสีเลยครับสีเขียวออกเหลือง
ครับ อ๋อ
สีเขียวมากๆสีเหลืองเข้มอะไรเงี้ยมีสีเทาอะไรเงี้ยมีหลายสี
ครับ อ๋อ ขึ้นชื่อว่าไซบีเรียนนิสัยจะเหมือนน้องหมาไซบีเรียนหรือเปล่า
มีความคล้ายครับ
มีความคล้ายไหมฮะ
มีความคล้ายแต่ว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้คล้ายแบบกับน้องหมาไซบีเรียนโดยตรงแต่แมวไซบีเรียนเขาเป็นแมวที่ค่อนข้าง communicate กับคนชอบสื่อสารชอบพูดชอบแสดงอารมณ์เพศเนี่ยมีผล
อืม ครับ
ถ้าอย่างตัวผู้อ่ะเขาจะนิสัยแมนๆหน่อยเขาจะไม่ค่อยมาแบบว่ามาซุกเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นตัวเมียเขาจะติดคนกว่าใช่จะชอบอยู่กับคนแล้วมีความอ้อนกว่าชอบอยู่ใกล้ๆคนมากกว่า
อุ้มได้ไหม
แมวไซบีเรียนไม่ดุ
ไม่ดุ
ไม่ดุเลยใช่
ไม่ตบ
ใช่เป็นแมว Family Friendly คือเหมาะกับเด็กเหมาะกับการอยู่ในบ้านรวมกับสมาชิกครอบครัวหลายๆคน
อ๋ออยู่ได้เขาไม่ขี้รำคาญใช่ไหมครับ
อยู่ได้ ไม่ครับไม่
คลิปที่ 5 ครับผมแมวเมนคูนเป็นแมวที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก ฟาร์มนี้ก็ไปบุกมาครับเจ้าของน่ารักมากครับแล้วก็เอาน้องแมวเนี่ยมาโชว์ด้วยตัวใหญ่จริงๆตัวนี้แบบใครที่ชอบแบบกอดรัดฟัดเหวี่ยงใช้แรงเยอะๆอย่างเงี้ยเหมาะมากนะครับเมนคูนนี่เหมาะมากและนิสัยน้องก็คือน่ารักขี้อ้อนมากๆครับ เขาบอกว่าห้องนี้เพิ่งเสร็จเลย
ใช่เพิ่งเสร็จเลย
หมาดๆนะฮะนี่ยังมี
เพิ่งส่งมาเมื่อวาน
ระวังเสี้ยนด้วยนะ อ๋อ <laughs> มาตรฐานลักษณะหน้าตา
ค่ะก็คือกระบอกปากชัดใช่ทั้งข้างหน้าด้านข้าง
อุ้งเท้า อ๋อฮะ
จมูกอย่างนี้แล้วหน้าผากเขาโหนกเห็นไหม
ลิงหูโอเค
ลิงสูอันนี้ผัดขนแล้วนะคะจริงๆตอนเขาเต็มฟอร์มขนเยอะๆมาจากเมืองนอกเนี่ยแบบสง่ามากอุ้งเท้าเนี่ยกล้ามเนื้อเขาจะใหญ่ลำตัวยาวหางเป็นพวงอย่างนี้ยาวไม่โตมาก
อุ้งเท้ายังไงครับ นี่ขวบเดียวเอง
ขวบครึ่งได้ประมาณนั้น
ขวบครึ่ง ว้าเมนคูนเนี่ยเป็นสีอะไรฮะ
จริงๆก็ brown tabby หรือสามสี
แท็บบี้
tabby พวก silver tabby อะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็
สี
basic หมดนะคะยกเว้นอย่างเงี้ยจะหายากหน่อยใช่
อ๋อ ก็คือแท็บบี้ส่วนใหญ่จะเป็นสีอย่างนี้นะครับ
ใช่หรือว่า solid แต่ว่า
solid ก็คือสีเดียวเลย
สีเดียวใช่แต่พอดีเพิ่งเกิดอยู่ข้างบน
เพราะที่บ้านคุณแม่ก็เลี้ยงเหมือนกันผมเพิ่งมาเจอครั้งแรกนะฮะนี่ตัวอ่อนแล้วให้อุ้มแล้วนะครับ
อันนี้สี red shade ค่ะสีเนี้ยตัวแรกในไทยใช่
อ๋อ ตัวแรกในไทยเหรอครับสีนี้
ใช่สีนี้ไม่มีใครนำเข้ามา
อ๋อนี่คือนำเข้ามาจากต่างประเทศ
นำเข้ามาใช่เขาเป็นสี red silver shaded ใช่ไหมคะเป็นสี
ครับ
silver ที่สีเขาจะอยู่แค่1 ใน 3ของเส้นขนนะคะมันเลยทำให้เหลือบมากแบบเป็นเสน่ห์อะค่ะเหมือนสีมันจะเหลือบมากคือถ้า silver ทั่วไปนะคะสีในเส้นขนใน1เส้นนะคะเขาจะแบบ 50% หรือว่าเยอะกว่านั้นแต่อันนั้นอะคือสีมันอยู่แค่ปลายๆเพราะฉะนั้นมันจะเหลือบมีเสน่ห์มากมันจะยิ่งอ่อนยิ่ง
อ่า อ่า
breed ยากอะค่ะในเมนคูนนะคะ
อ๋อนี่ชื่ออะไรครับคนนี้
คนนี้ชื่อมาร์ชเมลโล่ค่ะ
มัชเมลโล่โหเยอะมากเลย
แล้วคือจริงๆอ่ะสีอย่างเงี้ยอาจจะธรรมดาในสายพันธุ์อื่นใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับเมนคูนอ่ะเขาเพิ่ง
อ่าฮะ
breed ได้ช่วง10 ปีนี้เองอะค่ะ
ข้อดีของเมนคูนคือนิสัยเหมือนหมาครับ
ใช่แล้วตัวใหญ่มันฟัดมัน
ตัวใหญ่ฟัดมัน
สง่าเท่
ใช่หน้าเท่มากฟีเจอร์มันเยอะ
ใช่ หล่อเหมือนได้เลี้ยง
เนี่ย
สิงโตย่อมย่อม
แล้วหัวเขาเนี่ยจะมีปลายขนตรงนี้คือเป็น
ลิงซ์ใช
เอกลั่กษณ์เลยใช่ไหม
เป็นเอกลักษณ์เลยค่ะมันก็จะเท่สง่าไปอีก
โอ้นี่ทำอะไรกันลูก
ไม่ได้ฉันจะออกกล้องด้วย
เขาเรียกว่าอะไรนะครับตัวเนี้ย
ลิงซ์ลิงค่ะลิง
ลิงก์พวกคาราเคิลพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ขนที่ปลายหูใช่ใช่แบบนั้นแหละครับ
ว้าวอันนี้คือขอมือเหรอฮะ
ใช่ขอมืออะ
เออนั่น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 
โชว์กล้องโชว์กล้อง บ่นขอมือขอมือ มือมือ
อันนี้เราฝึกเองเหรอฮะ
ฝึกเองค่ะ
วิธีการฝึกยากไหมครับ
ก็ไม่ยากนะคะจริงๆเขาอะฉลาดเป็นแมวที่ฉลาดแบบเรียนรู้ไว
อือหือ
problem solving อะไรอย่างเงี้ยดีมากฝึกจริงๆ3
ครับ อ๋อ
วันก็ได้แล้วตอนเขาเด็กๆนะคะ
จริงอ๋อตอนเด็กๆใช่ไหมครับ
ใช่แต่เราไม่เคยมานั่งฝึกแมวโตเหมือนกันไม่แน่ใจ
เขามือนะครับ อุ้ย <laughs> ไม่ใช่คันนี้อ่ะขอมือ
มือ
ขอมือ แหม เป็นหน้าเป็นตาให้ที่บ้านได้ดีมากนะพ่อแม่ภูมิใจนะ
มาต่อกันที่คลิปที่ 6 ครับผมเป็นน้องแมว British ขนยาวที่ได้แชมป์โลกเป็นตัวแรกของทวีปเอเชีย คือได้ไปเจาะลึกเลยว่าไปได้แชมป์โลกมาได้ยังไง และเป็นตัวแรกของเอเชียด้วย อันนี้น่าสนใจมากๆครับ
ไปดูกัน
ที่ได้แชมป์โลกในรุ่นของเขาคือ British Longhair
เขาจะมี step ของเขาในการเก็บ cert ไปเรื่อยๆค่ะ
อธิบาย
มันจะเริ่มจากแชมเปี้ยน
ครับ
อย่างแชมเปี้ยนเนี่ยเราสามารถเก็บ cert จากกรรมการในไทยได้
อืม
ต้อง3โต๊ะอย่างเงี้ยค่ะ3ท่านอย่างแชมเปี้ยนเขาก็จะมีเงื่อนไขว่าต้องเก็บให้ได้3 cert ในไทย มันจะมีแชมเปี้ยนปุ๊บจะเป็น inter champ
นี่
จะต้องมีใบ cert จากต่างประเทศ1ใบ
อ๋อหนึ่งโต๊ะ
1โต๊ะ แต่ว่าในไทย2โต๊ะ
โอเค
แล้วแต่คุณไปจัดการเนาะแต่ต้องมีต่างประเทศ1อัน
สาม หนึ่งอันแล้วก็ที่ไทยสองก็ได้
ใช่ค่ะ ก็จะเป็น inter champ กับ Grand Inter Champ
หนูมี Grand อีก
ใช่สองอันนี้จะต้องมี cert แบบประเทศ1ใบ
นะครับ พอจบ Grand ปุ๊บ
แชมป์ยุโรปค่ะ
ไปยุโรปยังไม่ World
<laughs> ยังไม่ถึง World ค่ะ
ไม่ World
ยูโรแชมเปี้ยน
ยูเอายูโร
Euro Champion
นึกว่าฟุตบอลโลกนะตอนนี้นึกว่าคัดฟุตบอลโลกอยู่ตอนนี้
Euro Champion กับ
ครับ
Grand Euro Champion
ว้าว
สองตำแหน่งนี้ก็คือบังคับว่าต้องมีใบ cert สามประเทศ หลุดจาก Grand ยุโรปก็จะเป็น
ครับ
World Champ แล้ว
World Champ นี่ต้องได้เท่าไหร่ครับ
World Champ ต้องต่างทวีปต่างทวีป
ฮะ ฮะ
เป็นสามประเทศครับในหนึ่งประเทศจะต้องต่างทวีปกัน
เอเชีย2 จะต้องไปโซนที่เป็นยุโรปประเทศหนึ่ง
ฮะ อ่า ครับยุโรปอเมริกา
ได้หมด
ได้หมด
ใช
เสีย
่
รัสเซียหมดเงินไปเท่าไหร่ครับเนี่ยค่าเดินทางเนี่ย
เยอะมากค่ะ
ตั้งแต่ แล้วก็ค่อยไป World ก็ต้องข้ามทวีป
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ว้าวนี่คือตัวแรก
ใช่
ตัวแรกในเอเชียครับ
อะ
ใช่ครับ
ตัวแรกในเอเชียด้วยค่ะ ที่ได้ World Champ
นี่ ขิงหน่อยตัวแรกในเอเชีย
ในสายพันธุ์ British Longhair นะคะ
อ๋อนี่คือตัวแรกที่ได้ World Champ นะครับแล้ว breed เองด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดเลยครับ
จบ session แมวแล้วนะครับ มาถึงน้องหมากันบ้าง น้องหมานี่ก็บอกได้เลยว่าไปมาหลายฟาร์มเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโกลเด้นนะครับ มีทั้งฟาร์มบีเกิลบิชองมอลทิสนะครับผมก็มีความแบบแตกต่างจากน้องแมวมากๆ เพราะว่าไปถึงเนี่ยโอ้โหน้องหมาจู่โจมเลยนะ ใครที่เป็นสายแบบทาสหมานะครับต้องชอบมากๆเลยนะฮะและคลิปที่ประทับใจนะครับ จริงๆก็เลือกยากมากๆ เพราะว่าชอบมาหมดเลยทุกคลิปถ้าชอบแบบได้พาชิโร่ไปฝึกไปโรงเรียนไปเข้าโรงเรียนฝึกหมา อันดับต้นๆของประเทศไทยไปเจอคุณครูอุมาแค่ไปสอนเบื้องต้นเท่านั้นเองนะซึ่งแป๊บเดียวเลยชิโร่ปรับตัวได้นะครับผมแล้วโรงเรียนเขาก็โอ้โหยังกับโรงเรียนแบบ inter high school อะไรอย่างนี้เลยนะครับก็ไปชมภาพบรรยากาศกันได้เลยนะครับสำหรับทาสหมา
ต้องถามก่อนว่าเนี่ยครับไซบีเรียนเนี่ยเป็นสุนัขที่ซนมากเลยแล้วเขาก็จะแบบเห่าตลอดอันนี้เป็น
ค่ะ
character เขาใช่ไหมฮะ
เป็นลักษณะสายพันธุ์เลยต้องขี้บ่นขี้เถียง
ลักษณะสายพันธุ์ ที่บ่น
วินวีนนิดๆตามสายพันธุ์อย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบว่าทำอะไรปุ๊บแล้วแบบไม่ได้ดั่งใจ
ไซบีเรียนส่วนใหญ่มาฝึกอะไร
ไซบีเรียนมีปัญหาเรื่องของการเชื่อฟังชอบหนีออกจากบ้านเพราะไซบีเรียนเนี่ยสัญชาตญาณของเขาก็คือนักวิ่งเห็นหนูเห็นอะไรที่มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะแบบวิ่งไปโดยที่เขาอะขาดสติ
ครับ ไม่สนรถด้วยนะฮะ
ไม่สนหันกลับมาอีกทีคือกลายเป็นหมาจรจัด <laughs> เพราะว่าหลงทาง
หมาจรแล้ว โอ้วันนี้ต้องแก้ที่
ต้องแก้ไขเรื่องของสัญชาตญาณเลยเปลี่ยนสัญชาตญาณ
สัญชาตญาณเลย ยากไหมครับ
ยากอะไรที่เปลี่ยนตามสัญชาตญาณยากแต่ถามว่าทำได้ไหมได้พี่เเต๋าเดินกับชิโร่ให้ครูดูก่อน
ไปเดี๋ยว go เนี่ยครับจะนำแหละจะนำแหละจะนำแหละ
เดินแล้วก็จะลากสายใช่ไหมคะต้องสอนก่อนว่าการเดินที่ถูกต้องคือเดินด้านข้างตามมาตรฐานสากลเลยเนี่ยหมาต้องอยู่ทางซ้ายให้ใช้ขนมมาช่วยก่อนช่วยบอกเขาบอกตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะเวลาเดินแล้วก็
ใช่ครับ อ๋อ อ๋อครับ
heel หรือว่าชิด
อ่า
ชิด ชิดให้เขารู้ก่อนว่าคำว่าชิด้เนี่ยคืออยู่ตรงนี้นะตำแหน่งนี้ชิด
โอ ครับ
เท้าเสมอกับเราหรืออยู่หลังเราประมาณครึ่งก้าวมาชิดดีมาก เข้ามา นั่ง ชิโร่นั่ง โอเค good boy โอเค
ว้าว
ดี
ชิด
สวยเดินไปแบบ smooth smooth สวยลองจ็อกกิ้งดู
ชิด
จ็อกกิ้ง
ใช่ไหม
สวย สวยดี
หยุด นั่งลง โอเค
ทำหน้าตะบนก่อนขยับขึ้น
นั่งลงครับ
3 2 1ให้รางวัล
เก่งมากเก่งมาก
โอเค
ปิดท้ายกันนะครับผมเป็น session สุดท้ายแล้วนะฮะที่เราประทับใจมากนะครับก็คือการที่เราได้ไปช่วยเหลือนะครับผมน้องหมาน้องแมวที่ไม่มีเจ้าของนะครับได้ไปบริจาคอาหารได้ไปบริจาคทรายแมวนะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆและที่สำคัญการได้ช่วยแมว รถตู้ ทั้ง3ตัวเลยนะครับสีเทาสีขาวแล้วตอนนี้สีส้มเปลี่ยนชื่อเป็นโชคดีแล้วนะครับก็2ตัวสีเทาสีขาวเนี่ยมีเจ้าของแล้วตอนนี้ก็ดูแลอย่างดีตัวอ้วนตัวแบบนุ่มนับมากเลยส่วนสีส้มโชคดีพี่เต๋าก็รับเลี้ยงไว้เองกับพี่ติ๊กนะครับผมตอนนี้ก็ขี้อ้อนมากอ้วนมากเลยแล้วโตไวมากๆแต่อยากให้ทุกคนไปเห็นสภาพตอนที่ติดอยู่รถตู้พี่เต๋าเนี่ยว่าสภาพตอนนั้นเป็นยังไงแล้วตอนนี้เป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
จะไปไหนกันครับโอเคโอเคใจเย็นลูกตกใจตกใจ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปหาคุณหมอกันนะครับเดี๋ยวเราจะพาน้องแมวไปตรวจสุขภาพคู่สุดเลยครับตอนนี้ ตัวเมีย โอ้โห โอ้โห
ชอบครับเด็กๆ
ชื่ออะไรรู้ไหมสีส้มสีขาวสีเทากินไหมอ่ะ
อะไรคะ
ทำส้วมให้3ตัวนี้กระบะทรายเราไม่มีเนาะใช้กล่องรองเท้าของ Adidas เอาไว้ชั่วคราวให้น้องแบบหัดเข้าห้องน้ำก่อนพอดีเป๊ะนี่ไว้มุมนี้เลย
พี่ทำไมทำได้งั้นน่ะเฮ้ยสงสัยใครอะลิซ่าเดินมาแล้วใครอะคะเห็นพี่ลิซ่ายังคะพี่ลิซ่ามาทักทายน้องๆไหมคะ ทักทายน้องๆไหมคะ พี่ลักกี้กระโดดมาแล้วสวัสดีครับเด็กๆโอ้ดูดิดูดิ เอาลักกี้ไปทักทายก่อนเลยส้มแบวอยู่นี่เองแบวจังเลยลูกไอ้ผมไม่แข็งแรงผมอยากเล่นกับพี่ๆครับส้มครับ มาแล้ว เตรียมจู่โจม เตรียมจู่โจมลูกปู
ไม้กอล์ฟพ่อเรียบร้อย
สีเทาพร้อมนะ Are you ready? Yes let's go
เดี๋ยวเราจะมาทายกันดีกว่าว่าตัวไหนตอนอาบน้ำจะดีดที่สุด
ไม่ใช่หนูแน่นอนค่ะ
ครับเราต้องรีบทำความสะอาดนะเพราะว่าน้องจะได้ไม่เครียดนานเนอะโอเคไหมคะถูขาก่อนถูขาก่อน โอเคมาหยอดเห็บหมัดกันเย็นนิดนึงนะครับหยอดให้หมดหลอดเลยนะครับ สีส้มเป็นนิ่งยังไงลูก อ๋อครับ
สีส้มหลับแล้วเหรอครับ หลับแล้วครับ
บอก bye bye เพื่อนหน่อย bye bye เพื่อนหน่อยไป bye bye
เจอกันใหม่นะ
อ่ะลูกเข้าไปดูสีส้มมองดูสีส้มมอง
bye bye
นี่ไปอยู่บ้านใหม่นี่มาแล้ว2ตัวฝากด้วยนะครับพี่ลี่ไป bye bye มาส่งหน้าหมู่บ้านนะครับเดี๋ยวจะให้พี่ดานะครับเอาแมวไปส่งกับพี่ลี่ให้ถ่ายคลิปมาฝากด้วยนะครับพี่ลี่ครับ bye bye ครับ ชื่ออะไรดีครับ ชื่ออะไรดีลูกเลือกไหม
เลือกกระดาษไหมครับเอากระดาษมาเขียนชื่อแล้วเลือกไหมโอเคไหม
ชื่อแรกนะครับโชคดีแซลมอนโชคดีแซลมอนส้มเด้งไทเกอร์ สารส้มแล้วก็ส้มจี๊ด6ชื่อเห็นไหมเห็นหมดไหมอย่างนี้โอเค กินยังกินยัง เฮ้ยกินยัง ใครออกมาไม่เอานะ
เฮ้ย อ๋อชื่ออะไรอ่ะโชคดี
แล้วกินเม็ดเดียวเลยนะเดินไปเลยเอ้าเลือกแล้วดูดิดูดิไม่เลือกหรอลูก
เอาหัวชนกันหน่อย นะ คุณอยู่ทำอะไรลูก คุณอยู่ทำไมทำหน้ากันลูก ผมปีนต้นไม้เก่งนะ
พี่ฮยอนเหรอ เล่นด้วยกันเปล่า
โอ้ขนตั้งเลย นี่นอนนอนนอนนี่
ให้น้องหน่อยสิ สนิท
โอ้จีบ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 
อ้าวนี่แน่ พี่ๆไม่มีใครเล่นด้วยเหรอ
ใครว่าจ้องกันใหญ่เลย ดูหน้ายอนนี่ สงสัย
เฮ้ยเด็กนี่ใครวะ
ยอนมินจ้องนานมากกงยูก็จ้องนานมากทำอะไรต่อครับพี่ส้ม ไหน ดมสิ เอออย่านะอย่านะ กี่โมง ก็ไปทำอะไรกัน เอาละตาขยอนมั่ง มาเล่นกันนะ มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ โอ้จะขึ้น
และนี่ก็คือเรื่องราวน้องหมาน้องแมวที่สุดประทับใจปี 2024 ของช่องติดเต๋านะครับ อันนั้นสิ โชคดีมาเลยโชคดีมา ใครว่าส้มหลุด QC
โชคดีหลุด QC ไหมครับ ผมไม่หลุด QC หรอกเนอะใช่ไหมครับ
เป็นไงดูสิดูสิครับคุณผู้ชมจากตัวเล็กแค่นั้นตอนนี้ดูตัวสิดูหน้าสิ ผมหล่อไหมครับ อ้อนอ้อนอ้อนเป็นไงอยู่เป็นไหมล่ะดูสิ เข้าอะไรเลยนั่นนะ อ้อนมากเลย แมวไทยอ้อนมากเลยอ่ะพี่ๆ7ตัวไม่เห็นอ้อนขนาดนี้เลยโอเคพี่เต๋าอวยพรก่อนแล้วกันนะครับปีใหม่ปีนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนที่เป็นแฟนรายการนะครับช่องติดเต๋าทุกๆคนเลยนะครับผมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเลยนะครับสุขภาพสำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็พี่เต๋าแล้วก็ช่องทีมงานนะครับผมจะพยายามนะครับทำคลิปออกมาบ่อยๆแล้วก็ให้ทุกคนได้มาติดตามกันนะครับถ้าใครอยากจะชมคลิปสไตล์แบบไหนหรืออยากจะให้พี่เต๋าเนี่ยทำอะไรนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมอ่ะ
โชคดีครับอวยพรหน่อยผมโชคดีนะครับผมเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวติดเต๋านะครับก็ฝากคอนเทนต์ของผมด้วยนะครับถ้าผมออกคลิปไหนเนี่ยก็ฝากมากดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับก็ขอให้พี่ๆทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับอะไรๆๆจุ๊บกันหน่อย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 